สวัสดีครับ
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 ครับคุณผู้ชมครับ Exclusive Talk ประจำสัปดาห์นี้ผมอยู่กับท่านดรมนูญ ศิวาภิรมย์รัตน์ฮะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ สัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะท่านได้เดินทางลงไปที่ สวนผึ้งไปที่ราชบุรี เราเคยคุยกันนะครับว่าท่านดูแลท่านเป็นประธานกรรมาธิการ ความมั่นคงของรัฐนะฮะซึ่งท่านมีบทบาทหน้าที่ที่สำคัญที่เคยคุยกันคือการ เร่งแก้ปัญหาเรื่อง ชายแดน
ครับ
เรื่องผู้หนีภัยผู้ลี้ภัยต่างๆเป็นไงไปทำอะไรครับ
ครับ ครับ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมในฐานะประธานกรรมาธิการนะครับ ก็พาคณะกรรมาธิการนะครับ เข้าไปที่ ถ้ำหินนะครับ
ครับ
สวนผึ้งราชบุรี
อ่าฮะ
นะครับ อันนี้เป็น แคมป์ผู้หนีภัยสงครามนะครับซึ่ง
ครับ
แคมป์นี้เนี่ยเกิดมา สามสิบ ปีแล้วนะครับ
ครับ
มันจะมีแคมป์ที่เก่าแก่กว่านี้ก็ประมาณ สามสิบแปด ปีนะครับ
ครับ
แคมป์นี้เนี่ยเป็นการรวมคนมาจาก แคมป์อื่นๆนะครับบางส่วนนะครับ
อือฮึ
ก็มี ผู้หนีภัยสงครามเนี่ยอยู่ในแคมป์เนี่ย สี่พัน กว่าคนนะครับ
ครับ
มีคนที่มาตั้งแต่สมัย ตั้งต้นเนี่ยก็ประมาณ สองพัน คน
ครับ
นะครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นผู้ที่เกิด
อือฮึ
นะครับในแคมป์
ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งคิดนะฮะว่าแคมป์ที่สวนผึ้งที่ที่ท่านไปเนี่ยเป็นแคมป์ที่เกิดจากการอพยพหนีภายในช่วงสงครามที่ภายในพม่าที่ตอนนี้ไม่ใช่นะฮะคือแคมป์นี้ในประเทศไทยแคมป์แบบนี้มีอยู่เก้าที่นะฮะท่านให้ข้อมูลผมว่ามีอยู่เก้าที่แต่ละที่ก็มีผู้อพยพจากสมัยเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
หนีเป็นหนีสงครามก็มาอยู่เมืองไทย
ครับ
แล้วอยู่ยาวนานมากๆทำไมถึงอยู่ยาวนานขนาดนี้ยังไงฮะ
ครับ ก็คือ เอ่อ นโยบายในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าผู้หนีภัยเหล่านี้นะครับ ก็จะเข้ามาแป๊บเดียว
ครับ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะการ เอ่อ จะกลับไปสู่ประเทศต้นทาง
ครับ
แล้วมีบางส่วนนะครับ ก็จะอพยพนะครับ ไปอยู่ประเทศที่สาม
ครับ
นะครับ แต่ว่า พอดำเนินการมาเนี่ย ทั้งสองแผนการเนี่ยนะครับ ไม่ก็ มีช่วงหนึ่งนะครับที่ ดำเนินการได้ดีนะครับแต่พอตอนหลังๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เริ่ม เริ่มช้าลงนะครับจนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
การส่งไปประเทศที่สามเนี่ยแทบไม่เกิดขึ้นนะครับ
อือฮึ
การที่จะผลักดันบุคคลเหล่านี้กลับประเทศต้นทางก็แทบเป็นไปไม่ได้
เพราะ
ครับ เพราะว่าเอ่ออย่างแรกนะครับก็คือในเรื่องของเอ่อผู้หนีภัยที่ที่ที่มาอยู่ที่แคมป์เนี่ยนะครับเอ่อทางฝั่งรัฐบาลพม่าอาจจะคิดว่าเอ่อบุคคลเหล่านี้นะครับเป็นฝ่ายตรงข้าม
ครับ
นะครับ เรื่องที่สองนะครับก็คือบุคคลเหล่านี้นะครับมีจำนวนมากที่เกิดในประเทศไทยนะครับ
อือฮึ
ไม่มีความสัมพันธ์กับประเทศต้นทาง
ครับ
ไม่รู้จักใครที่นั่นนะครับ
อือฮึ
ก็ไม่รู้จะกลับไปไหน กลับไปทำอะไร กลับไปอยู่กับใคร
ครับ
ครับ
ครับ ที่สำคัญต่างประเทศก็ไม่สามารถไปได้หรือ
ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เป็นไปไม่ได้ ประเทศที่สามนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะอยู่กันมานานแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับ การแก้ปัญหาแคมป์ผู้หนีภัย ต้องใช้คำว่าผู้หนีภัยนะ ไม่ได้ไม่เป็นแคมป์ผู้หนีภัยจากพม่าเนี่ย หลายคนยังไม่ทราบว่าประเทศเรามีการ อ่า ช่วยเหลือ มีการให้สถานที่พักพิงสำหรับผู้หนีภัยอยู่ถึง
ครับ
เก้า แห่ง
ครับ
แล้วก็ตั้ง เก้า แห่งเนี่ย มี มีคนพม่าอยู่ สอง กลุ่มนะฮะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่หนีภัยมาจริงๆ เมื่อยุค สามสิบ สามสิบ สี่สิบ ปีที่แล้ว
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่มาออกลูกออกหลานคลอดลูกในประเทศไทย เพราะฉะนั้นสองกลุ่มเนี้ยมีอยู่ในพื้นที่ทุกพื้นที่
ครับ
และก็ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนที่ ที่สามารถแก้ได้ ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วท่านจะแก้มันยังไง ท่านวางแผนการแก้มันยังไงฮะ
คือ เอ่อ สิ่งที่เราไปดูเนี่ยนะครับ จุดมุ่งหมายเนี่ยเราต้องการยกนะครับสภาพความเป็นอยู่ของผู้หนีภัยสงครามเหล่านี้ให้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เอ่อ ในขณะเดียวกันนะครับ ประเทศนะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับจากการนำแรงงานเหล่านี้นะครับเข้าเข้ามาเป็นแรงงานให้กับประเทศนะครับ
ครับ
มาช่วยพัฒนาประเทศนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยขาดแคลนแรงงานจริงๆนะครับ
ครับ
มีความต้องการแรงงานเนี่ย ห้าแสนถึงหนึ่งล้านคน
อือฮึ
นะครับ ท่านก็จะเห็นข่าวว่ามีคนเนี่ยหนีเข้ามาหลบหนีเข้ามาเพื่อมาทำงานตลอดเวลานะครับ
ครับ
ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่ไปจับกุมเนี่ยนะครับ ก็ติดโควิดกันระนาวนะครับฉะนั้นเนี่ยจับมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับ
อือฮึ ครับ
มัน มันก็มีแต่ปัญหานะครับ เราก็คิดว่าทำไมเราไม่คิดใหม่ทำใหม่นะครับ บุคคลเหล่านี้นะครับเป็นแรงงานที่พร้อมจะทำงานนะครับเรามีข้อมูลเรามี
ครับ
เอ่อ ประวัติของเขาอยู่ครบหมดแล้วนะครับเอาเขามาทำงานให้ถูกต้องนะครับ
อือฮึ
มันก็จะช่วยในเรื่องของช่วยเขาเองนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ช่วยประเทศด้วยนะครับ ในเรื่องที่ว่าเราก็จะได้แรงงานเหล่านี้มาพัฒนาประเทศเรานะครับแล้วก็งบประมาณบางส่วนที่ต้องใช้ในการดูแลบุคคลเหล่านี้นะครับ
ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องมีอีกต่อไป
ครับ วิธีการ แนวนโยบาย แนวคิดของประเทศไทย แนวคิดของกรรมาธิการในชุดท่านเนี่ย
ครับ
จะต้องทำยังไงเพื่อให้เกิดความสำเร็จ ให้แรงงานเหล่านี้สามารถเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ ช่วยเหลือประเทศไทยได้ และก็ทำให้เขาสามารถอยู่ในประเทศนี้ได้
ครับ
เพราะสุดท้ายแล้ว สี่สิบ ปีคือคำตอบแล้วเขาไปไหนไม่ได้ครับผม
ครับ ก็ประการแรกก็จะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับ
ครับ ยังไงฮะ
น- นโยบายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เอ่อ มี เอ่อ ที่การมีการกำหนดไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยก็คิดว่าบุคคลเหล่านี้จะอยู่ไม่นาน
ครับ
นะครับ ก็จะไม่มีการสอนภาษาไทยให้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยบุคคลเหล่านี้ก็จะมีปัญหาในการสื่อสารนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่างแรกเนี่ยต้องปรับนโยบายนะครับ ให้บุคคลเหล่านี้ เอ่อ ได้เรียนรู้ภาษาไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็พัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นบุคคลเป็นแรงงานที่มีคุณภาพกับประเทศนะครับ
ครับ
ในเรื่องที่สองนะครับ ก็คือนำบุคคลเหล่านี้นะครับเข้ามาเป็นแรงงาน
ครับ
นะครับที่ที่ประเทศต้องการนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราไป เอ่อ สวนผึ้งราชบุรีเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยมีความต้องการแรงงานเนี่ยอยู่ เอ่อ หลายพันคนนะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็รออยู่นะครับ
ครับ
รอ เอ็ม โอ ยู อยู่นะครับซึ่ง
อืม
เอ็ม โอ ยู ก็ต้องใช้เวลานะครับ ทำไมเราไม่เปิดโอกาสให้บุคคลเหล่านี้นะครับ เข้ามาเป็นแรงงานนะครับ ที่ถูกต้องได้นะครับ เพราะว่าที่สวนผึ้งเนี่ยเขาต้องการแรงงานในภาคอุตสาหกรรม และก็ภาคเกษตรนะครับผมคิดว่าแรงงานเหล่านี้นะครับ
ครับ
ซึ่งมีอยู่นะจาก สี่พัน คนเนี่ยนะครับ ก็น่าจะใช้ได้สัก สองถึงสามพัน คนนะครับ เอาแรงงานเหล่านี้นะครับ มาสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ ในราชบุรี
ครับ คุณผู้ชมครับ อ่า มีคำคมที่ผมชอบพูด ชอบ ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องจริงที่ควรจะมาพูดต่อให้ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะ ก็คือ แค่เปลี่ยนแนวคิดชีวิตก็เปลี่ยน คือก่อนหน้าที่บันทึกรายการเนี่ย ท่านดอกเตอร์มนูญได้บอกกับผมว่าในอดีตเนี่ย เนื่องจากว่าเราคิดว่าเขาจะมาอยู่กับเราแค่แป๊บๆ แล้วเขาก็ไปประเทศที่สาม หรือกลับประเทศต้นทาง แต่ก็เลยมีนโยบายว่า งั้นไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องไปพัฒนาอะไร ก็ค่อยๆประคองให้เขาอยู่ในประเทศไทยแล้วหาที่ไปให้เขาในฐานะสิทธิมนุษยชนนะฮะแต่ก็เลยไม่ได้มีการให้องค์ความรู้ที่เป็นรูปธรรม
ครับ
พูดง่ายๆคือไม่ได้สอนภาษาไทยเขา ไม่ได้สอนเขาทำพัฒนาฝีมือแรงงานอะไร ทำให้ อ่า รูปแบบในเวลานั้นมันคิดแบบนั้น ตอนนั้นคิดแบบนั้น แต่ณวันนี้ท่านมนูญซึ่งมองว่าถึงเวลาแล้วต้องแก้แล้วล่ะ ต้องแก้เรื่องนี้แล้วล่ะ ไม่งั้นปล่อยไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เริ่มจากการให้ความรู้
ครับ
ให้การศึกษา
ครับ
ครับ แล้วก็ทำไม อันนี้ทำไม ในเมื่อเรามีเก้าแห่งทั่วประเทศเนี่ย ทำไมเลือกสวนผึ้งอะฮะ
คือสวนผึ้งเป็นแคมป์ที่เล็กนะครับ ซึ่งจะง่ายต่อการบริหารจัดการนะครับ แล้วก็ เอ่อ พื้นที่ของแคมป์เนี่ยนะครับ ลักษณะการเข้าถึงเนี่ยก็จะค่อนข้าง เอ่อ มั่นคง
ครับ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มันเป็น เอ่อ พื้นที่ที่เราคิดว่าดูแลได้ง่าย
ครับ
นะครับ บวกกับจำนวนแรงงานนะครับ จำนวน เอ่อ ผู้หนีภัยเนี่ยที่อยู่ในแคมป์เนี่ยมีจำนวนไม่มากนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันสามารถดำเนินการได้เร็วนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถพัฒนาทักษะต่างๆได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมี เอ่อ ผู้หนีภัยนะครับบางส่วนเนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนตชด
อือฮึ
ซึ่งบุคคลเหล่านี้นะครับก็มีขีดความสามารถนะครับบุคคลเหล่านี้ก็สื่อสารภาษาไทยได้
อือฮึ ครับ
มีบางคนเนี่ยนะครับถึงขั้นจบปริญญาตรี
ครับ
นะครับแต่ว่าตรงนี้เขาก็มีปัญหาที่จบปริญญาตรีจบมหาลัยของรัฐดีด้วยนะครับแต่ว่าไม่สามารถรับปริญญาได้เพราะว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไม่มีหลักฐานนะครับ
อือฮึ ครับ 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 พูดถึงเรื่องสัญชาติขึ้นมาดีแล้วครับ เพราะว่าเรากำลังมองจากคนไทย จากรัฐบาลไทยที่อยากจะช่วยเหลือเขา อยาก อยากจะไปให้งานเขา อยากให้เขามีการพัฒนาฝีมือแรงงาน พัฒนาด้านการศึกษา ตัวเขาล่ะครับ ตัวคนพม่าที่อพยพเข้ามาจริง ๆ เขาคิดยังไง ได้คุยกับเขาไหมครับ?
ครับก็ที่เราไปเนี่ยเราก็เข้าไปที่แคมป์นะครับแล้วก็เชิญนะครับตัวแทนเนี่ยมาพูดคุยนะครับเขาก็ยื่นข้อเสนอมานะครับก็คือเป็นเรื่องของความต้องการนะครับ
ครับ เออ เขาต้องการอะไรบ้างดีกว่า
สิบข้อนะครับก็หลักๆนะครับก็อย่างสามข้อแรกที่ผมเรียนไปแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของการศึกษาภาษาไทย
อะฮะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการทำงาน
ครับ
นะครับในเรื่องของสัญชาตินะครับก็คือความก็ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นบุคคลไร้สัญชาตินะครับไม่มีบัตรไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้เนี่ยเขาต้องการสถานะทางกฎหมายนะครับแล้วก็ในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นะครับในเรื่องของความเท่าเทียมอย่างเงี้ยครับก็ที่เหลือก็เป็นลักษณะเป็นกว้างๆนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ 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 ครับ
ครับ
ครับ แล้วเราสามารถขยับให้เขาได้ไหมครับ ความต้องการเขา?
คือผมคิดว่าตรงนี้นะครับมันน่าจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าที่เราลงไปพื้นที่เนี่ยครับเราไปดูความพร้อมนะครับของผู้ประกอบการในพื้นที่
อือฮึ อะฮะ
ผู้ประกอบการในพื้นที่ก็พร้อมนะครับความพร้อมของภาครัฐในพื้นที่ก็พร้อม
ครับ
นะครับความพร้อมของตัวผู้หนีภัยสงครามเองก็พร้อมนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่เราเนี่ยต้องมีการพูดกับพูดคุยกับฝ่ายนโยบาย
ครับ ครับ
นะครับว่าเราจะสามารถปรับเปลี่ยนนโยบายได้อย่างไรนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยนะครับในแง่ของพื้นที่ในแง่
ครับ
ความพร้อมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามีการมีนโยบายนโยบายมีการเปลี่ยนแปลงและมีการสั่งการลงไปเนี่ยก็สามารถขับเคลื่อนได้ครับ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับ ผมมีโอกาสได้ไปแคมป์ผู้หนีภัยหลายที่นะครับ เพราะผมทำอาชีพนักข่าวมาหลายปี ผมเห็นหลาย ๆ ที่ไม่มีความเปลี่ยนแปลง นักการเมืองหลาย ๆ คนก็ไม่ได้มาสนใจ เพราะก็มองว่าไม่ใช่ฐานเสียง ไม่ใช่สิ่งที่จะก่อให้เกิดเสียงหรือคะแนนให้กับพรรคการเมืองไหนก็ตาม ทุกคนมองข้ามมันไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่หน้าที่
ครับ
วันนี้ท่านเข้ามามันอาจจะไม่ มันอาจจะเป็นภาระในฐานะบทบาทกรรมาธิการ
ครับ
แต่ก็คงไม่จะ ไม่ ไม่สามารถจะมาลงเสียงหรือเป็นฐานเสียงอะไรให้ท่าน
ครับ
ทำไมท่านคิดเรื่องนี้ และท่านอยากจะฝากอะไรกับคน ในที่ในค่ายอพยพครับ
ครับ ครับ คือจริงๆตรงนี้เรื่องเนี่ยที่กรรมาธิการหยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราไม่ได้อย่างที่อย่างที่ท่านกล่าวนะครับ เราไม่มีฐาน คือตรงนี้ไม่เป็นฐานเสียงเป็นอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์โหวตไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เรามองเห็นนะครับ ก็คือว่าคนเรานะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ อยู่มาเนี่ยสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีเนี่ยนะครับ แล้วชีวิตถูกกดอยู่เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรม
ครับ
นะครับ อันนี้เนี่ยเด็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปกดเขานะครับ เราให้ศักยภาพเขานะครับ สุดท้ายเขาจะอยู่หรือเขาจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อย่างน้อยเขาก็ถึงระลึกถึงประเทศไทยนะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยช่วยเขานะครับให้เขาเนี่ยเป็นคนขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
มีสภาพความเป็นอยู่นะครับ มีความเป็นคนนะครับ มีคุณภาพนะครับ ซึ่งต่อไปสุดท้ายเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับ เขาก็ประสบความสำเร็จได้
ครับผมครับงั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านมนูญนะฮะท่านดรมนูญ ชีวาภิรมย์รัตน์นะฮะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จสักที
ครับ
ชีวิตผมเป็นผู้ทำงานด้านสื่อมาสามสิบปี
ครับ
ยังไม่เคยเห็นความชัดเจนเท่าวันนี้งั้นฝากด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ